สวัสดีครับนักเรียนทุกคน วันนี้ในรายวิชาเศรษฐศาสตร์ของม.2 เราจะมาเรียนกันในเรื่องการผลิตสินค้าและบริการ เราไปเรียนกันเลยนะครับ ต่อไปนะครับเราจะมาดูความหมายของการผลิตสินค้าและบริการกันนะครับ ว่ามีความหมายว่าอย่างไร การผลิตสินค้าและบริการนั้นนะครับ ก็คือการแปลสภาพทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัด ให้เป็นสินค้าหรือบริการที่มีประโยชน์ทางเศรษฐกิจขึ้นมาใหม่ โดยทำให้สิ่งของหรือบริการนั้นนะครับ มีมูลค่าเพิ่มขึ้นและตอบสนองความต้องการของมนุษย์นะครับ ต่อไปนะครับ เราจะมาดูประเภทของสินค้าและบริการกันนะครับ สินค้าและบริการนะครับ แบ่งออกเป็น2ประเภทก็คือเศรษฐทรัพย์และทรัพย์เสรีนะครับ เรามาดูเศรษฐทรัพย์กันก่อน ก็คือสินค้าและบริการที่มีต้นทุนในการผลิต ผู้บริโภคต้องเป็นผู้จ่ายค่าสินค้านะครับ หรือบริการโดยตรง เช่น รองเท้าเสื้อผ้าอาหารเป็นต้น ต่อไปนะครับ ข้อที่2ก็คือทรัพย์เสรี ก็คือสินค้าและบริการที่ไม่มีต้นทุนในการผลิตนะครับ สามารถบริโภคร่วมกันได้ จึงไม่มีการกำหนดราคาของสินค้านั้นๆนะครับ เช่น อากาศแสงแดดเป็นต้นนะครับ ต่อไปนะครับ เราจะมาดูขั้นตอนการผลิตสินค้าและบริการกันนะครับ ว่ามีกี่ขั้นตอนอะไรบ้าง ขั้นตอนการผลิตสินค้าและบริการนะครับ เราแบ่งออกเป็น3ขั้นตอนดังต่อไปนี้ก็คือ 1. การผลิตขั้นปฐมภูมิ 2. การผลิตขั้นทุติยภูมิ และ 3. การผลิตขั้นตติยภูมินะครับก่อนอื่นเราจะมาดูการผลิตขั้นปฐมภูมิกันก่อนว่ามีการผลิตอย่างไรนะครับ การผลิตขั้นปฐมภูมินั้นก็คือการผลิตแบบดั้งเดิม โดยใช้ทรัพยากรธรรมชาติเป็นหลัก ใช้แรงงานคนและสัตว์เป็นหลักนะครับ อาจจะใช้เครื่องจักรบ้าง เช่น การเพาะปลูก การเลี้ยงสัตว์ การทำนาเป็นต้น ข้อที่2นะครับก็คือการผลิตขั้นทุติยภูมิ ก็คืออาศัยวัตถุดิบนะครับ เครื่องจักรกลที่ซับซ้อนมากขึ้น มีกระบวนการผลิตที่หลายขั้นตอนนะครับ มีการจัดองค์กรเพื่อควบคุมมาตรฐานการผลิตนะครับหรือพูดง่ายๆก็คือระดับโรงงานนั่นเอง เช่น การผลิตนมบรรจุกล่องนะครับ การผลิตปลากระป๋องเป็นต้น และขั้นที่3นะครับก็คือการผลิตขั้นตติยภูมิ เป็นการให้บริการนะครับ ช่วยนำผลผลิตจากการผลิตขั้นที่1และขั้นที่2ส่งถึงผู้บริโภคได้อย่างรวดเร็วนะครับ เช่น การธนาคาร การให้บริการด้านการคมนาคมขนส่งนะครับ ในหัวข้อถัดไปนะครับ เราจะมาดูปัจจัยในการผลิตในทางเศรษฐศาสตร์กันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างปัจจัยในการผลิตทางเศรษฐศาสตร์นะครับ หมายถึงทรัพยากรที่ใช้เพื่อการผลิตสินค้าและบริการ ในความหมายของทางเศรษฐศาสตร์นะครับ แบ่งออกเป็น4ประเภทดังนี้ก็คือที่ดิน ทุน แรงงาน และผู้ประกอบการนะครับ ต่อไปนะครับเราจะมาดูความหมายของปัจจัยการผลิตในแต่ละข้อนะครับ ว่ามีความหมายอย่างไรกันบ้าง ข้อที่1นะครับก็คือที่ดินที่ดินนั้นหมายถึงทรัพยากรธรรมชาติในบริเวณนั้นๆนะครับ เช่น ดิน น้ำ แร่ธาตุ ป่าไม้ น้ำมัน รวมไปถึงน่านฟ้าด้วยนะครับ ส่วนผลตอบแทนของที่ดินก็คือค่าเช่า ข้อที่2นะครับก็คือทุน ทุนในที่นี้นะครับก็คือเครื่องมือ เครื่องจักร สิ่งก่อสร้างต่างๆ ที่มนุษย์สร้างขึ้น รวมไปถึงวัตถุดิบที่จะนำมาแปรรูปเป็นสินค้านะครับ ซึ่งทุนในที่นี้จะไม่รวมถึงเงินนะครับ ส่วนผลตอบแทนที่ได้รับนะครับก็คือดอกเบี้ย ข้อที่3ครับก็คือแรงงาน แรงงานก็คือสติปัญญาของมนุษย์ที่ทำงาน ซึ่งก่อให้เกิดสินค้าและบริการ ส่วนผลตอบแทนของแรงงานก็คือค่าจ้าง ข้อที่4นะครับสำคัญที่สุดเลยก็คือผู้ประกอบการ เพราะผู้ประกอบการนั้นคือผู้ที่รวบรวมที่ดิน ทุน แรงงาน มาทำให้เกิดการผลิตสินค้าและบริการนะครับ เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภค ส่วนผู้ประกอบการนะครับ ผลตอบแทนก็คือกำไรนะครับ ต่อไปนะครับ เราจะมาดูหลักการใช้ทรัพยากรในการผลิตนะครับ ว่ามีหลักการใช้อย่างไรบ้าง ข้อที่1นะครับก็คือใช้ทรัพยากรอย่างประหยัดนะครับ และให้เกิดประโยชน์สูงที่สุด ข้อที่2นะครับก็คือเลือกเครื่องมือเครื่องใช้นะครับ อุปกรณ์ต่างๆ หรือสินค้าทุนนะครับ ให้เหมาะสมกับการผลิต ข้อที่3นะครับก็คือจัดหาคนนะครับ ให้เหมาะสมและเพียงพอต่อกระบวนการการผลิตนะครับ ต่อไปนะครับ เราจะมาดูหลักคุณธรรมของผู้ผลิตกันนะครับ ว่ามีอะไรกันบ้าง สมมุติว่าเราจะผลิตสินค้าขึ้นมาสัก1ชิ้น เราควรมีคุณธรรมในการผลิตอย่างไรบ้างนะครับ ข้อที่1นะครับก็คือกลัวและละอายในการกระทำที่ไม่ถูกต้องนะครับ ข้อที่2ก็คือควรหมั่นที่จะพัฒนาสินค้าอยู่เสมอนะครับ ข้อที่3นะครับสินค้าของเราต้องรักษาสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับ ต้องเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และข้อที่4นะครับสำคัญมากก็คือเราต้องซื่อสัตย์นะครับ ต่อผู้บริโภคต้องหาของที่ดีที่สุดนะครับ มาผลิตให้แก่ผู้บริโภคนะครับ ต่อไปนะครับเราจะมาดูหลักของการเพิ่มมูลค่าในการผลิตสินค้าและบริการกันนะครับ ว่าจะมีหลักอย่างไรกันบ้าง สมมุติว่าเราจะผลิตสินค้าขึ้นมาสักหนึ่งอย่างนะครับ เราควรมีหลักการเพิ่มมูลค่าอย่างไรบ้าง ข้อที่1นะครับก็คือการใช้ความถนัดของตนเองนะครับ มาผลิตสินค้าและบริการ เมื่อเราใช้ความถนัดนะครับในการผลิตสินค้า สินค้านั้นย่อมออกมาในรูปแบบที่ดีนะครับ ข้อที่2นะครับก็คือการนำความได้เปรียบนะครับ มาผสมกับความรู้ ข้อที่3ก็คือการสร้างสรรค์คุณค่าลงไปในสินค้าที่จะขาย ข้อที่4นะครับก็คือการออกแบบบรรจุภัณฑ์หรือรูปทรงของสินค้าให้ทันสมัย ซึ่งการออกแบบที่ทันสมัยนั้นย่อมดึงดูดผู้บริโภคนะครับ ให้สนใจสินค้าของเรามากขึ้น ข้อที่5นะครับมีการบริการที่ประทับใจนะครับ ข้อที่6สุดท้ายนะครับก็คือควรมีบริการหลังการขายด้วยนะครับ ต่อไปนะครับเราจะมาดูปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อการผลิตสินค้าและบริการกันนะครับ ว่ามีอะไรกันบ้าง ปัจจัยข้อแรกนะครับก็คือ ความต้องการของผู้บริโภค การผลิตสินค้านะครับที่ตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคนั้น จะทำให้สินค้าและบริการของผู้ผลิตเป็นจุดสนใจ และทำให้ผู้ผลิตนั้นสามารถประสบผลสำเร็จได้เร็วนะครับ ข้อที่ 2 ก็คือการบริหารจัดการกระบวนการการผลิต การที่มีทีมงานที่ดีนะครับ ในการจัดการการผลิตสินค้า ย่อมส่งผลดีนะครับ ต่อสินค้าและบริการและก็ผู้บริโภคด้วย ข้อที่3นะครับก็คือการควบคุมคุณภาพสินค้าและบริการ การผลิตสินค้านะครับ ควรมีการควบคุมคุณภาพให้มีมาตรฐานอยู่เสมอนะครับ ข้อที่4นะครับก็คือราคาสินค้าและบริการ สินค้าของผู้ผลิตนะครับ จะได้รับการสนใจจากผู้บริโภคมากน้อยเพียงใดนะครับ ปัจจัยที่สำคัญเลยก็คือปัจจัยด้านราคานะครับ เป็นปัจจัยที่ส่งผลมากที่สุด ต่อไปนะครับ เราจะมาดูเทคโนโลยีกันบ้างว่ามีความสำคัญอย่างไรนะครับ ในการผลิตสินค้าและบริการ ข้อที่1นะครับก็คือจะช่วยให้ผลิตสินค้าได้ปริมาณที่มากขึ้นนะครับและมีความสะดวกและรวดเร็วขึ้นนะครับ ข้อที่2จะช่วยให้สามารถออกแบบรูปทรงสินค้าต่างๆนะครับ ได้อย่างสวยงามและเหมาะสมนะครับ ข้อที่3นะครับก็คือจะช่วยควบคุมมาตรฐานในการผลิตได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น เมื่อเราใช้การผลิตโดยใช้เทคโนโลยีนะครับ เราจะสามารถควบคุมมาตรฐานได้ดีนะครับ เป็นไงกันบ้างครับนักเรียนสำหรับความรู้ที่ได้รับในวันนี้ในรายวิชาเศรษฐศาสตร์ม.2 เรื่องการผลิตสินค้าและบริการ หวังว่านักเรียนคงจะได้รับความรู้นะครับ ไม่มากก็น้อย ส่วนในประเด็นอื่นๆนะครับ ในหัวข้อต่อไปขอให้นักเรียนติดตามในวิดีโอต่อไปของครูได้นะครับสำหรับวันนี้คุณครูต้องขอขอบคุณมากครับ